เรื่องการทำความเคารพ สองร้อยสามสิบแปด อุลุทายี บัดนี้ท่านทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่ท่านทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ สกุลุทายีปริพาชกทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เรื่องที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันในเวลานี้ ของดไว้ก่อนเถิด เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคทรงสดับได้ในภายหลังโดยไม่ยาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันก่อนๆ พวกสมณพราหมณ์ผู้มีลัทธิต่างกันได้มาประชุมกันที่ศาลาถกแถลง ได้สนทนากันถึงเรื่องนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เป็นลาภของชาวอังคะและชาวมคธหนอ ชาวอังคะและชาวมคธได้ดีแล้วหนอ ที่สมณพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์ เป็นผู้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ คนจำนวนมากยกย่องกันว่าเป็นคนเข้าจำพรรษา ณ กรุงราชคฤห์แล้ว คือปูรณกัสสปะ ผู้เป็นเจ้าหมู่คณะ เป็นคณาจารย์ เป็นผู้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ คนจำนวนมากยกย่องกันว่าเป็นคนดี เข้าจำพรรษาณกรุงราชคฤห์แล้ว มัคคลิโคสาร อชิตะ เกสกัมพล ปกุทธกัจจยนะ สัญชัยเวลัฏฐบุตร นิครนนาตบุตร ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นคณาจารย์ เป็นผู้มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิคนจำนวนมากยกย่องกันว่าเป็นคนดี รวมทั้งสมณะโคดมแม้นี้ ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์เป็นผู้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศเป็นเจ้าลัทธิ คนจำนวนมากยกย่องกันว่าเป็นคนดี พระองค์ก็เสด็จเข้าจำพรรษาณกรุงราชคฤห์เหมือนกัน บรรดาท่านสมณพราหมณ์ ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์ เป็นผู้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ คนจำนวนมากยกย่องกันว่าเป็นคนดี ใครเล่าหนอที่สาวก ทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชา และสาวกทั้งหลายสักการะเคารพแล้ว อาศัยใครเล่าอยู่